หมกไข่มดแดง
โอ้ นะครับพี่เนี่ย
เชื่อแม่เลย
หมกไข่มดแดง ใส่ใบตอง
ฝีมือยายลาน หมกไข่มดแดงแต่แซ่บบ่ล่ะ
ของหมู่เจ้าหั่นล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ของหมู่ข่อย
สวัสดีครับ
จ้า
บ่เข้มหรอกเนาะ
มื้อนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกไข่มดแดง
โอ้ นะครับพี่เนี่ย
เชื่อแม่เลย
หมกไข่มดแดง ใส่ใบตอง
ฝีมือยายลาน
นะครับ
อันนี้
อันนี้เป็น
อันนี้
แป้งนัวคือมันหยังนี่
ของแซ่บ
แป้ง
ของแซ่บ
<laughs> หลับตาไว้หลับตาไว้
เท่านี้ล่ะจ้าใส่เท่านั้นล่ะ
ใส่เกลือใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่
ใส่แค่นี้ละ
อันตะไคร้แม่สิหักบักพริกใส่นำ
ตะไคร้ จ้า
ใส่บักพริกนำติ
เอาลูกโดดใส่ให้ลงโดดก่อน
โอ้อันหมกจังซี่เพิ่นบ่ว่าลูกโดด
โอ้โห
เพิ่นว่าหยัง
เพิ่นว่าระเบิด
โอ้ระเบิด
โอ้ใส่ระเบิด
ระเบิด
โอ้
โอ้ใส่ระเบิดนำ
ใส่น้ำ เออ
หมกไข่มดใส่ระเบิดป้าติโท
นี่นะคะ
ใส่อีก บ่ใส่อีกบ่บักพริก
ไม่ใช่
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้ใส่ดอก
มันจะเผ็ด
<laughs> คนคนคน
เกินไป
คนซะก่อน
บ่คนก็ได้
บ่คนก็ได้
เพราะว่ามันฮ้อนมันสิซึมลงใส่กันเบิด
โอ
โอ้ยเนาะพ้อ มันก็บ่ทั่วแล้วเนาะ
เอาข้าวคั่วใส่ไหม
อุ้ยเสียดาย
เฮียกับปานนั้น ไม่เลยไม่เลย เอามือนี่ล่ะมันค่อยสะดวก ต้องเอานี้ลงก่อน
ต้องเรียงเรียงเรียงให้มันเข้ากัน
ให้เรียงให้เข้ากัน
มันถึงจะไม่ทิ่มตองแตก
มี
แม่แล้วรู้
<laughs>
คำบรรยายนำดิ
ดี
มีศัพท์ภาษาไทยบ่
มีสับพร้อม มันจะไม่ทิ่มตองแตก
ตอนนี้เราบ่ได้เอาใบตองสดเลยเด้
ก็ต้องเอา
ไม่ใช่เอาไปตากแดดไว้
พึ่งแดดก่อน มันจะค่อยบ่แตก
ให้มันอ่อน
ให้มันอ่อน
ให้มันนิ่มคนคือกันดิ
แม่นบ่
แม่น
คันเอาไปตากแดดแล้วอ่อน
อ่อนเอแหล่
คันเขาห่มจั่งแข็ง
เออ
โอ้ย
โคตรเนาะ
ข้าวเที่ยงพี่น้องครับข้าวเที่ยง หมกไข่มดแดงสูตรโบราณเฮานี่ล่ะเห็นบ่
โอ้ห่อตองพี่น้อง
ห่อใส่ใบตอง
อันนี้บ้านหมกนาบใบตอง
มกนาบ
คือหมกนาบ
หมกนาบ
บ่แม่นหมกจกหมกเด้
มันหมก คันเฮาใส่อันปลาก็สิได้แม่นบ่แม่ใหญ่
นี่ไง จ้าเฮ็ดปลาก็ได้ดิแต่ว่า
ใส่ปลาก็ได้แต่ว่า
ตองให้มันอ่อนไว้นี่นี่เราต้องอย่างนี้แล้วก็เอาไปซิสละหีบตัวนั้น
นี่ ได้แล้ว
ใส่เหล็กหีบ
ใส่เหล็กหีบ
ไปใส่เหล็กหีบ
เล็กหีบตัวนั้น
เหล็กปิ้งบ่
เล็กปิ้ง
เอาไปใส่เหล็กปิ้ง
มันค่อยคีบ
ท่านพ่อใหญ่พระว่าเหล็กหีบไปยังว่าเหล็กหีบต้องพ่อใหญ่อีกอยู่นี่นะ
<laughs> มื้อนี้มีแนวกิน
พ่อใหญ่บ่หลงเลย
อันนี้บ่ใส่ใส่แต่เกลือ
หลายอย่างพี่น้อง มื้อนี้ทาต้มขนมจีนก่อน ต้มขนมจีนไว้พูนก็สิตำบักหุ่ง
ขนมจีนตำบักหุ่ง ปิ้งปลาบ่
ปลา
ปิ้งปลาแห้งบ่
ปลาแห้งเฮานี่เด้
แห้ง
เนี่ย
นี่
เออน้ำมันยัง
มีปลาผู้ใดอยากได้ปลาก็สั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อขนมจีนแล้วก็น้ำปลาร้าเด้อค่ะ
อ่ะ
อุ้ยไม่ไงเดี๋ยวฟ้าวเดี๋ยวตักเอา
อันนี้ตักเอา
เอาสิ
ไม่ไงว่างก็มันสิฮ้อน
ดีมันก็ร้อนคือกันนี่จ้ะ
ข้าวปุ้น
เสร็จแล้วเอาสมลูกสมส่วนน้ำ
ขนมจีนต้มเสร็จแล้ว ต้มแล้วจ้ะพี่น้องพูด
เส้นสิใส
โอ้ยเส้น
น่ะเห็นบ่
ซิ
สวยเนาะใสดี
เส้นใสงามดีคือหยังนี่พูด
จ้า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 
เฮาก็มานอกน้ำเย็นน้ำธรรมดานี่แหละ
โอ้ได้หลายเด้นะ
โอ้โห
เนี่ยต้มหน่อยๆนึงได้ตั้งบักหลาย
นี่ ต้ม2 ขีดนี่แหละ
หุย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 
มันมีกินแป้งกินอัน
บ่
สบายเลยมันบ่
โอ้ซ้ำข้าวปุ้นนั่นแหละ
โอ้วันนี้แหละพ่อใหญ่จะได้ซิม
พ่อใหญ่จะคลุกกับน้ำปลา
เออ
กินคุกกับปลาแดกก็ได้เด้พ่อใหญ่
ปกติพ่อใหญ่บ่ค่อยชอบมันเด้อขนมจีน
ติพ่อใหญ่บ่ค่อยชอบอ่ะ
บ่ค่อยกินนะว่าเป็นว่าบ่ชอบดอกบ่ค่อยกิน
นี่แหละ
เส้นใสครับ
เส้นใสงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นเส้นใสเหนียวนุ่มนะจ๊ะ
นี่
มัด มัดด้ามไม่หีบเลย
แล้ว
แล้ว
บ่ด้ามบ่เดิมดอก
วันนี้ก็
เพิ่นมาขาย
ย่าง
เดี๋ยวจะทำ
อากาศ
วันนี้ก็หมก
เอง อันนี้ก็หมกไข่มดแดง
ไข่มดแดง
หมกไข่มดแดงแล้วเฮาก็จะขัวแม่เป้ง มีแม่เป้งด้วยมื้อนี้เยอะ
นี่ครับ
นะ
หมกแบบใบอิหยังก็
ใบตองกล้วย
ใบตองกล้วยนะครับ
ถ้าคันไปโคกคันใบตองกุ้ง
ใบตองกรุงก็หมกได้
จ้า
เออ
หมกได้
ใบหำหอก
ฮะ
ใบหำหอกอีก
ใบห้ำหอก
ใบฮับ
หมกฮวก
<laughs> ใบฮับหอก
อยู่โคกอยู่ป่า
เออ
เต้นใบจังไดเนาะ
มีเด้
ใบคล้ายๆกันกับใบ กระท่อมนี่แล้วมันใบใหญ่กว่าใบกระท่อม
โอ้ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใบบักใหญ่แล้วเบ้อเลย
ใบเบ้อเลย
นี่ครับจากน้อยก็สุก
น้ำเขาไถหดน้านี่ล่ะเพิ่นหมกพวกนี่
เออถ้ามีบ่เป็นหยังมันสองสามชั้นพับเด้เฮาพับตอง
โอ้มื้อวานนี่พ่อใหญ่บ่ได้เข้าเฟรมนี่บ่มีไผเบิ่งเลยนะพ่อใหญ่
แม่นซะบ่
ต้องเข้าเฟรมซุมื้อเดะ มื้อนี้เราสิกินข้าวปุ้นโชว์
เออสิได้เข้าให้ซั่น
<laughs>
เมื่อวานพระเอกบ่ได้เข้าติ
หือ
พร้อมอยู่ว่ากบ
นี่ ขัวแม่เป้งบัดนี้
มื้อหน้า
อันนี้คือหมกแล้ว หมกไข่มันนะครับอันนี้ขัวนางพญา
ขัวนางพญา
เมื่อกี้มันย่างเล่นเซ้ยเหรอครับบ่ย้านไฟเดะ
ยังน้ำปากหมอเต็มอยู่
<laughs> ตอนนี้สงบแล้ว แซ่บเด้อขัวแม่เป้ง
โอ้น้ำลายออกแล้ว
<laughs> พ่อใหญ่น้ำลายออกแล้วมัน
ผู้ใดบ่ได้กินก็จะเฝ้า เมื่อบ้านเก่าเด้อพี่น้อง หามากินซะก่อน
เฝ้าตายดิ <laughs>
อันนี้กำนันเด้อเฝ้า แถวนี้ เป็นกำนันตัว
บ่
กำนันพงษ์ประจำหมู่10เลย
กำนันพงษ์นี่นี่
กำนันพงษ์ว่าติ
ไอ้นี่พอยังหันแล้วว่ากำนันเราดีเราเห็นเราเห็น
กำนันหมู่10น้องเซียนสนิทเพิ่นว่า
โลกสมัครรถเป็นหยังล่ะหึ
บ่
โอ้ยเปลี่ยนว่ากำนัน
แต่พ่อใหญ่พ่อมักเว้านำคน <laughs> เขาบ่ให้สมัครแต่เขาเอาผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งกันเอง
บ่
แม่น
โอ้ เลือกกันเอาโลด
ผู้ใดเงินหลายผู้นั้นอยากได้เป็น
หมอน้อยนี่ ดัง
เขาคุยกันเองในวงการแพทย์
หัวมันแห้งเลยบ่แม่
แพทย์ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เต็มที่
ตำบักหุ่งกินอยู่นะ
มื้อนี้จะมาเฮ็ดบาปพ่อใหญ่
สู่พ่อใหญ่กิน
เอาแม่เอาแม่อันมาเลยดิ
อ้าวสากข่อยอยู่ไสที่นี่
รับเสียมมันนี่ล่ะ
<laughs> เอาดำเสียมตำบักหุ่งมานี่
โอ้
พุ่นเอออยู่ออกมาแล้ว
พุ่นสากเอาบอกเอาสาวคือเอาไม้สาวมา
เอาไปแย่ไข่มดแดงด้วยไหมจ๊ะ
โอ้ยสะอ่อนดิสาก โอ้บ่ได้ตำหลายมื้อเด้อนี่พี่น้องเอ๋ย
โอ้
บักพริกก็ยังบ่ตายเด้อ
ทำท่าบักพริกเด่นเข้าตาเฮาซะ
เอาเกลียดให้
แก้แค้น
เครียดให้ผัว เครียดหลายพี่น้องมื้อนี่
เครียดหยัง
ระวังถึกสากนะ
ผู้ใดโทรมาหาเจ้า
โอ้ยแฟนเพลง
แฟนเพลงอิหยังคือสิวางสั่น
เอาพุ่นเฮียเบิดละ
อย่าว่าซั่น
ฮะ
แฟนเพลง
แฟนเพลงอิหยังคือสิว่าคิดฮอด
โอ้ยก็คิดฮอดเฮ็ดจังได๋เนาะ
โอ้
แฟนเพลงสิริพรเนาะ
เออโอ้คิดฮอดสิริพรเด้เนี่ยนะเขาโทรไปหา
เฮ็ดงานหยังว่าซั่นพ่อใหญ่เขาว่าเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้เฮ็ดงานหยังว่าซั่นว่า
เขาบ่เห็นเฮาไปจัดรายการ
เพิ่นก็เลยว่า อันเฮ็ดงานหลายอย่างครับว่าซั่นอันผู้ใดน้อว่าซั่นพ่อใหญ่ทำท่าถามเขาอะนะ
เขาจำบ่ได้อีหลี
เขาก็ว่าอิหยังก็ซื้อปลานั้นว่าซั่นปลาดันใดน้อว่าซั่นทางนี้เงียบเด้พ่อใหญ่
โอ้ยยายปานาน
ทางนี้เงียบเด้พ่อใหญ่
ตะกี้เรา
โอ้ธรรมดา เราหลายคนเราก็คือแต่ก่อนนั่นเนาะทางไหนเนาะ
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้
บัดทีนี้ก็เงียบบัดทีนี้อันซ่อมฟังนะว่าสิว่ากันจังใดนะพ่อใหญ่ บัดทีนี้ทางผู้หญิงระวางสิล่ะ ผู้หญิงก็อ้ำๆอึ้งๆเด้พ่อใหญ่ย่านว่าเขามีเมียคือใดบุ อันแล้วว่าคิดฮอดเด้อว่าซั่นว่าเว้าไปเว้ามาคิดถึงนะว่าซั่นว่าเว้าไทยพู้นน่ะพ่อใหญ่
เพราะว่าคิดถึงไม่เห็นจัดรายการ
โอ้ยเขาบ่ได้ว่าคำนี้ดอกไม่เห็นจัดรายการน่ะ
เขาก็สิแปลแบบนั้นละเนี่ยผู้เฒ่าเนาะเว้าเนาะ
โอ้ยอย่ามาว่าผู้เฒ่าบัดนี้ย่านเมียอันหูนะย่านเมียแบบสอนนะพ่อใหญ่เพิ่นก็ฟ้าวว่างกันอื้อ
โอ้ย
บ่แม่นนั่งข้อคันคันศูนย์
ศูนย์อยู่พี่น้องศูนย์
เป็นนักจัดรายการเป็นดีเจแต่ก่อนโอ้คนใจตัวตะกี้จัดรายการอยู่แถวทบศรีเชียงใหม่นี่ <coughs> บ่ได้ซื้อแล้วกิน
เส้นมา
เส้น
เส้นเอาว่ะเส้น
เส้นน่ะ
สิ้นเดือนก็จ่าย
ขึ้น
แฟนเพลงนี่ล่ะ แฟนเพลงล่ะคุณแม่อยู่บ้านนั้นบ้านนี้ก็
ถึงมุกแล้วบัดนี้
กินข้าวแล้วบ่ว่าซั่น
ไปมีมุกกันไดมา
ยังครับว่าซั่นเดี๋ยวซื้อปลาเผาไป กินแล้วลงมาเอาเด้อห้อยไว้ประตูนี่ซั่นตั่ว เราก็ลงมาเอา
เทื่อหนึ่งพ่อใหญ่เทื่อหนึ่งอีกเด้พ่อใหญ่ อันกำลังสินอนอาบน้ำนอน แฟนเพลงเพิ่นแตะกี้สมัยเพิ่นร้องเพลง
เออ เออ
แฟนคลับแฟนคลับ
เออแล้วบัดทีนี้ อันไสล่ะเมียบอกเมียแหน่เด้อว่าอย่าเครียดเด้อล่ะโทรมาเล่นซื่อๆว่าซั่นโอ๊ยจะแม่นเนาะซั้นดอก
โอ้ก็
ก็จะโทรมาดูลายฉันตัว
ก็เลยว่าอั่นจะแม่นบ่เกรงใจอั่นคนเขาสิหลับสินอนแล้วซั้นดอก
โอ้ยมันเป็นหยังเนาะมันแฟนคลับเนาะ
แฟนคลับก็ส่วนแฟนคลับแต่ว่าเว้ามาแล้วมาจีบผัวชาวบ้านนี่มันก็อีกนัยหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แต่ก่อนนี่เราเฮ็ดเป
แม่น
ใจกว้างๆใจกว้าง
็นนักร้องเป็นศิลปิน
ใจกว้างๆคือแม่ใหญ่สำราญ
เออให้น้ำมันร้อนๆลวกหลังลูกสาวหลาน
เห็นบ่
ใจกว้างๆคือแม่ใหญ่สำราญว่าติ
ใจกว้าง
ๆแถมเขาเลยเลือกเอาสิเอาเขา เปลือกข้าวสารข้าวเหนียวข้าวเจ้าแถม
เจ้าเขาเจ้า
ดีตั่วมีคนมาชื่นชมเรา
แม่น
บ่แม่น
ดีกว่าคนซังตั่วเนาะ
ถ้า FC YouTube น่ะบ่เป็นหยังเดะเพราะว่าเพิ่นรู้แต่ว่า
เนี่ย
FC YouTube เพิ่นสิบอกว่าหมกฮวกห้ามทิ้งแพรวพราวนะถ้าวันไหนหมกฮวกทิ้งแพรวพราวน่ะ หมกฮวกตายแน่นอน
โอ้ยบ่กล้าทิ้งแล้วเนาะโตใหญ่ปานนี้
เออ
ทิ้งลงไปก็เละโลดแหละ
บัดนี้แม่ใหญ่สำราญจะฆ่าเลยเหรอ
FC อั่นแฟนคลับเจ้าน่ะบ่คือแฟนคลับใน YouTube ข้อยเด้อแฟนคลับใน YouTube ข้อยน่ะดีเด้อเป็นห่วงข้อยคือหยังนี่
เออ ก็ดีเบิดซุคนหั้นล่ะ
แต่ว่าอั่นแฟนเพลง อันติกี้ของเจ้าน่ะแฟนเพลงวิทยุเจ้าน่ะเขาอยากได้เจ้าเป็นผัว
เพิ่นมักเสียงมักเสียงเรา
นี่พี่น้องพี่น้องปลาแดกค่ะปลาแดกตอนปลาแดกใส่ให้พ่อใหญ่กินก่อนสิได้คลายเครียด
เราเสียงม่วนเสียงหยังเขาก็มักคลั่งไคล้ธรรมดาตั่วเนาะ
แม่นซั้นบ่
<coughs>
ธรรมดาละเว้ย
เดี๋ยวอันมีเบอร์โทรแปลกๆมาเพิ่นบ่อยากรับดีแม่ใหญ่
บ่
บ่รับ
โอ้ย้านมันเจ้าหนี
บ่แม่นดอกบ่มีหนี้ดอก มีหนี้แต่งวดรถ
บ่แม่นไฟแนนซ์บ่
บ่บ่บ่
หากก็ส่ง
เนาะนางหวนเนาะ
หากก็บ่ส่งสามงวดหนึ่ง
เออไฟแนนซ์ค่ะอย่าเข้าใจผิดกัน
ญ้อน FC นี่ล่ะบ่เบิ่งคลิปให้
<laughs> ย้อน FC บ่เบิ่งคลิปนี่ล่ะว่าติ FC ก็ไปไสบุ
สัญญาณโควิดออกมาข้างอันนี้ มุดกัด
โอ้เบิ่งพี่น้องพี่น้อง
โอ้
ตำบักหุ่งด้วยหัวใจ
ด้วยความแค้น
ด้วยความแค้นน่ะนะ <laughs> เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตำบักหุ่งด้วยความปวดคือสิเผ็ดคัก
พ่อใหญ่คือเข้าใจเว้าแท้
เอ้า มันก็เฮ็ดหาอยู่เนาะ
กินทั้งน้ำตาตัวนี้
มันเผ็ดเด็กก็จะกินทั้งน้ำตา
เข้าไปติ แสตกเข้าไปติ
แค่พังโดนเด้อมันเสีย
เออจังมาเรียนเฮ็ดเอาดีละมันไว้ป่าบาง
อันนี้ตำบักหุ่งแล้วแล้วครับพี่น้องครับทางนั้นกำลังปิ้งปลาแห้งปลาสร้อย ปลาขาวสวยโอ้
ซิมก่อนเด้อ
ซิม
มือเป็นแผล
สิไปเก็บผักกระถินอยู่
มือเป็นแผลนะ
กระถินเต้าเข้าไปคือสิ แซ่บครับ
ใส่ตอนปลาแดกก่อนนะ
ว่าอย่าใส่หลายๆล่ะ
ง่ายมันนัวตัวเนาะ
เออมันนัวลูก อร่อยอร่อย
ก็ได้สีกบ่ จำปลาแดกมื้อนั้นโอ้แซ่บหลายเด้อ
เพราะว่าเพื่ออันนั้น
ปลาแดกตอน
ใส่เหมือดปลูกนี่เป็นหยังไงพ่อใหญ่
โอ้ยก็มีหั่นล่ะ
ให้มันนัวๆเลย
มันแดกเขาก็ล้าง
พูดน่ะ โตโต
แต่ปลาซอยแท้บ่ อันนั้นนี่คนปลาซอยหัว
ปลาซอยหูบอง
เฮาอันก็ หรือพ่อใหญ่สิกินแต่ข้าวปุ้นบ่
พ่อใหญ่พ่อจีน
บ่
โอ้ยแล้วก็ว่าแล้วบ่มากินดอก
ดึงเหือน้องออก
เหงื่อออก
ติดแก้วนี่นะ
ฮ้อน
โอ้ยยังมีพัดลมเลย
เอิ้นสอง
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นแต่น้ำลายเฮีย
น้ำลายไหลย้อยโปกโปก
เอิ้นสองล้านมันไหม
กินก็ทายก่อนทายก่อนเดี๋ยว
นี่เสร็จแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
มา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  โอ้นี่พี่น้อง
เฮียเรื่องอะไรล่ะ
หมกไข่มดแดงแต่แซ่บบ่ล่ะ เนาะแต่แซ่บเนาะแม่ใหญ่เนาะหอมนี่
อาหาร สูง
หากินยาก
หอมใบตอง
หอมใบตอง <laughs> ไปหมกใบตองกินมื้อหน้าเฮาหอมใบตอง มานี่มื้อนี้แนวกินหลาย คือเก่าตำบักหุ่ง แล้วก็ขนมจีนเฮาแล้วก็อันนี้ทอดเอ้ยปิ้งเอา ปลาซอย ปลาขาวซอย ใช่ละขนมจีนเฮาอันนี้ขัวแม่เป้งพี่น้องพ่อใหญ่มาแม่ ขัวแม่เป้ง
ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีน ของแพรวพราว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เหนียวนุ่ม
เอาซ่อนเอาซ่อมไปลูก เก็บเห็ดบ่ได้น่ะ
มาพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้
ข้าวนำกันจ้า
แล้วแล้วหมกไข่มดแดง
ไปเก็บเห็ดแต่ว่าได้คืนมากินปลาเจ้าของคือเก่า
โอ้แม่นหยังน้อย
ได้มากินไข่มดแดง
กินไข่มดแดง
เออ
กินบ่หลายดอกกินสองสามคำนี่แหละ
เออกินโลดกินให้ท้องใหญ่พุ่นละ
เอาอันนี้
กินแม่เป้ง
แม่เป้งเด้อจ้าเด้ออันนี้หมกไข่นี่
หมกไข่มดแดง
ปิ้งปลา
หมกไข่มันหมกหวก
ปิ้งปลาขาวซอยเนี่ยครับ
อืม
จ้ะ
วันนี้ไม่มีแก้ว
วันนี้ไม่มีแก้ว
นี่เป็นปลาไม่ไง
แก้วปลาแห้ง
อยู่ไหน
อืม
อืม
คือปลาแห้งเนาะ
แซ่บ
ไม่ปิ้งไม่ปิ้ง
น้ำเป้ง
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง
แซ่บเก่า
มาเด้อค่ะ เดี๋ยวได้กินหลายอย่าง
มีทั้งปลาสอยมีทั้งปลาขาว
บ่แม่นอันเดียวกันวะ
หมกไข่มดแดง
หมกไข่มดแดง
อันนี้ปลาขาวสอย
เค็มบ่
เค็มโอ้ว้า
เค็ม
แซ่บ
คือตำบักหุ่ง
คือตำบักหุ่ง
มันดีนะ
ปลาแห้ง
พริกปลาแดกพร้อม
ข้าวปุ้น
ต้นเส้นเพิ่นเนาะ
เหนียวนุ่ม
เฮ็ดเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ใส
อยากกินข้าวปุ้นเครื่องนะ
เส้นใส
เนาะ
จ้ะ คือสิแซ่บ เอาอยู่ เอาส้อมให้แหน่
ผู้ใดมาขายเนี่ย
เครื่องคูโบต้าบ่
เดี๋ยวนี้เขาเซาแล้ว
ถ้าบ่ก็มีร้านเก่าหั่นเด้ ร้านตั้งแต่สมัยเฮาบ่ทันเกิดพุ้น
ว่าสิชวนเออควรเฮ็ดอยู่ ข้าวปุ้นเครื่อง พี่น้องเคยกินบ่ข้าวปุ้นเครื่อง
ต้องซื้อเครื่องในอะ
อายุ
หมูบ่ จ้ะ ซื้อเครื่องในหมู
แม่น
เฮ็ดบ่ล่ะ มื้ออื่น ซื้อมาให้แม่ใหญ่
เฮ็ดบ่แม่ใหญ่ มื้ออื่น มื้ออื่นบ่ได้ไปไสตั๊ว
สิซื้อเครื่องในมา
จะเป็นวะ
บอกได้เลยว่าแม่สำราญบ่ทันเคยเฮ็ดข้าวปุ้นเครื่อง
ต้องเออควร
ต้องลูกสาว
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้หลายอย่างกินคือเก่า
ปลาแดกบ่เป็น โตละคำได้บ่
โตละคำเลย เอาเลย
ตักน้ำมามันเป็นไหมันบัดนี้ มันน่าสีกปลาแดกพี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องครับ กินข้าวนำกัน
มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ กดเยอะๆ ชมเยอะ
<laughs> เป็นแรงบันดาลใจให้เฮานะคะ ได้เฮ็ดคลิปต่อไป
ครับ
คันพี่น้องบ่เบิ่งหมกฮวกกับแพรวพราวก็สิเซาเฮ็ดคลิปแล้วเด้อ
ไปเมืองนอก
สิไปต่างประเทศ
บ่แม่น มื้อนี้แพรวพราวเครียดให้ผัว
เครียดให้ผัวมื้อนี้ ดีแล้วยังเว้านำนี่
บ่ทอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ แม่น บ่เว้านำมาติ
คันบ่ทอพ่อใหญ่แม่ใหญ่จ้างข่อยก็บ่เว้านำเจ้า
หญิงอื่นหมื่นแสนจะแม้นเหมือนเท่าเมียเรา เนาะพี่น้องเนาะ ลาก่อนเด้อครับพี่น้องครับ
เมียเขาก็คือเมียเฮาแหละว่าติ
เอาคลิปนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสิได้จ่มให้
บ๊ายบาย
หมกฮวกต่อ
ค่ะ